เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney นะครับขอทุกคนมีเงินนับพนันนะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรก่อนจะเข้าถึงเรื่องที่เราจะพูดนะครับผมขอกดเอ่อรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ อย่างแรกเลยนะครับผมอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเอ่อ IFO นะครับผมหรือตัวที่เรียกว่าการเข้าไปซื้อนะครับผมก่อนที่จะเข้าตลาดนะครับหรือระดมทุนก่อนเข้าตลาดนะผมพูดให้ง่ายๆเพื่อจะได้เข้าใจง่ายนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เปิดกระเป๋า MetaMask นะครับผมตรงส่วนที่ไปเปิดอ่าไปยังไม่เปิดนะครับผมก็ลองศึกษาเพิ่มเติมในคลิปได้นะครับผมแล้วก็ไปเปิดนะครับที่การไม่ได้มีการขั้นตอนอะไรยุ่งยากขนาดนั้นนะครับผมเพื่อการเปิดกระเป๋าเนี่ยเพื่อที่ทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปสามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้นะครับผมกระเป๋า MetaMask นั้นคือกระเป๋าเราง่ายๆภาพรวมง่ายๆครับคือกระเป๋าใบหนึ่งของเรานะครับผมที่เราพกติดตัวนะครับผม ในกระเป๋าก็จะมีบัตรนะครับผมมีอะไรต่างๆอยู่ในกระเป๋านะครับก็แล้วแต่บุคคลนะครับว่ากันไปนะครับผมซึ่ง มันสามารถใช้ได้ผ่าน ตู้ธนาคารนะครับผมลองคิดลองคิดลองคิดแบบมุมมองง่ายๆนะครับผมคือมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่มุมมองที่ถูกต้องที่สุดนะแต่เป็นมุมมองที่ตรงตรงที่สุดเท่าที่ผมจะอธิบายได้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับผมก็เหมือนกับขั้นตอนนั้นนะครับผมคือเรากำลังจะไปที่ตู้ธนาคารนะครับผมแล้วก็เราเอาบัตรของเรานะครับผมไปแลกเปลี่ยนนะครับผมเพื่อจะได้รับเงินอีกส่วนเงินอีกรูปแบบหนึ่งออกมานะครับผมประมาณนี้เป็นคอนเซปต์ง่ายๆนะครับผมอย่าเข้าใจยากนะครับวิธีการนะครับผมในการที่จะเข้าไปสู่ IFO นะครับผมของตัว Pancake Swap นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับคือคุณต้องแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญเค้กก่อนนะครับผมโดยใช้ บี เอ็น บี นะเหรียญ บี เอ็น บี นั้นใครที่เข้ามาแล้วยังงงสับสนนะครับผมลองเข้าไปในดูคลิปการเปิด บี เอ็น บี ดูได้นะครับผมผมก็ได้ทิ้งไว้แล้วนะหรือบางคลิปที่ผมยังไม่ได้ทิ้งไว้เดี๋ยวผมจะทำให้รายละเอียดให้มันเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับผมสามารถเข้าไปดูได้ง่ายๆนะครับ เพราะบางทีเวลาผมทำผมก็หาไม่เจอจริงนั้นขออภัยจริงนะครับผม เอ่อเป็นการจัดการหลังบ้านที่ห่วยห่วยจริงๆนะฮะช่วงเวลานี้ วิธีการนะครับผมเมื่อคุณเอาเหรียญนะครับผมจากตัว Binance Smart นะครับอ่า Binance dot com นะครับผมโอนเข้าไปใน MetaMask ของคุณนะ คุณก็สามารถที่จะเอาตัวนี้มาแลกนะครับผมเป็นเป็นเหรียญเค้กได้นะกด swap ได้นะครับผมก็จะได้เหรียญเค้กเข้ามาในกระเป๋าของคุณนะครับผม ซึ่งผมมี แลกเข้าไปแล้วนะฮะว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะมีเข้าไปนะไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับจากนั้นไปที่ IFO นะครับผมมันเป็น Initial I Need to Farm Office Offering ภาษาอังกฤษแย่ชิบเป่งเลยเว้ย สงสัยต้องไปนี่นะ คือเราสามารถ stake ได้นะครับผม มันจะเรียกว่า stake ก็ก็ถูกแล้วมันก็ stake จริงๆแหละเรา stake เค้กไปนะครับผมเราจะได้เครดิต IFO มานะครับผม แล้วพอถึงเวลานะครับผมเราก็เอาไอตัวเค้กเนี่ยมาซื้อไอตัวเหรียญ IFO ได้นะครับผมซึ่งข้อเสียของตัวนี้เนาะมันมีนะครับผมก็คือ อย่างแรกเลยนะ เราไม่รู้ว่าตัวเหรียญเอ่อ froyo game เนี่ยมันจะปังหรือเปล่านะครับบางทีเหรียญออกมามันอาจจะ drop และหายสาบสูญไปเลยก็ได้นะมูลค่าอาจจะเหลือศูนย์ก็ได้นะครับผม หรือเหรียญตัวนี้เวลาที่มันไอที่มัน แอล พี เนี่ย liquidity pool เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาที่เราไปสามารถเอาไปทำฟาร์มได้นะครับผม ที่ดีกว่าที่เอามาเสียเวลาตรงนี้นะบางทีนะสำหรับคนที่ใช้มีเค้กเยอะนะครับผม เอ่อแล้วก็ข้อเสียอย่างก็คือว่ามัน overflow นะครับผม โอกาสที่มันจะเป็นอย่างนั้นนะก็มีโอกาสสูงนะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วโดยประมาณข้อเสียครับประมาณนี้คร่าวๆครับผมแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเพิ่มเติมนะครับผมในช่องทางของการหากำไรของคุณนะครับผมอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะยังไงก็ตามคุณต้องระมัดระวังให้ดีนะครับผมอย่างที่ข้อเสียที่ผมบอกไปแล้วนะครับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นผมก็บอกไปแล้วนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรับความเสี่ยงได้หรือเปล่าและน้อยที่สุดว่าอย่ากู้เงินมาเล่นนะครับผมเพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับสำหรับการลงทุนใน Cryptocurrency นะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับช่วงเวลาสั้นๆนะครับผมสำหรับใครที่ เปิดกระเป๋า MetaMask แล้วโอนเหรียญ Binance เป็นแล้วนะครับผมแล้วก็อยากจะลองทำ IFO นะครับผมซื้อ ในนี้จะบอกนะต้นสายก็ไม่ถูกทั้งหมดนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดก็คือเราได้ลองทดสอบนะครับผมดูก็เป็นสิ่งที่ ลองทำดูได้ครับไม่มีใครว่าอะไรคุณหรอกครับผม แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับที่จะบอกก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือเมื่อคุณลงทุนแล้วนะครับผมคุณจำเป็นที่ต้องคิดถึงผล ผลขาดทุนของคุณไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เก็บกำไรของคุณให้เป็นนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมป้อมนะครับผม Ananmoney นะครับผมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับ